ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย
พี่จะแตกก่อนนะ
มีเธอ
ไอ้คิงมันเหมือนไม่มีปืนเล่นอ่ะ
ได้รักเธอก็พอ
มันอยู่ไหนวะ
อ้าวคิงไปละ
ใจก็ไม่เสียดาย
เห็นชื่อแล้วกลัวเลย
มีเธออ๋อเครียดในเซิร์ฟมีกูอยู่คนเดียว
มึงไม่เข้าเซิร์ฟนี้มาวะ
กูขอวิ่งไปก่อนเดี๋ยวกูโดนยิงกลางทางสัตว์ล็อกกี้นะเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่หลังดับเพลิง
ก็ยิงเลย
มันมันมัน
มันมันมีปืนอยู่กระบอกอ่ะ ที่ไม่ได้เก็บมาเองที่ดำ
คิงเหรอคิงเหรอ
เจอป่ะเจอป่ะ
เฮ้ยคิงเหรอ
ไม่ใช่คิง
ไม่ใช่คิงตัวไก่ใช่ป่ะ
ไก่ไก่
กูขอปืน ได้ปะ
shop เล็กแล้วพี่ shop เล็กแล้วผมขอนะ
ยิงไปเลย
เอาเลย พี่แอมเอาสโคปมาก่อน
เอ้ยพี่มีสองตัว
ตรงไหน
หลังดับเพลิงแล้วก็ shop เล็กตัวนึง
ก็จัดไปดีครับ
คิงเปล่า
เฮ้ยมันมีปืน
ไม่คนละคนกันบ้าง
คนละคนคนละคนพี่เมื่อกี้ผมไม่วิ่งเข้า shop เล็กแม่งยิง มาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นซอมบี้แล้ว
ลามเลยเหรอ
ใครเอาแม็กวีเอสมาแบ่ง
ใครมีแม็ก
แล้วผมให้
เหลือเจ็ดนัด
สตาร์แน็กมั่งผมขอมั่งนะ ขอสักสองแม็กก็พอแล้ว ว่างานนี้หนักอะโอเวอร์เสร็จแน่
บอลบอลไปบ้านหลังนู้นเลย
อยู่เลย
อันนี้เหรอพี่
ใกล้ถึงโอ๊กแล้ว
ใช่หลังนู้นเลย
เกมโอเวอร์
ไอ้คิงมาคิงมาคิงมา
ตรงไหน
ไอ้คิงอีกแล้ว
บ้านสุขสันต์บ้านสุขสันต์
มันเว้ย
จัดไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปช่วย
อะไรวะแล้วจะ
เขาจะไปล็อกกี้ยังจะมีอุปสรรค
พี่รามพี่รามมาปืนอะไรมาเนี่ย
อันนี้อย่าเพิ่งขอถามหน่อยว่า
ป่าเรียกมาเรียก
พี่อาพอถามหน่อยว่าจะไปบวกที่โอ๊กหรือที่ไหนกันเนี่ย ฮะ
เจอเวอร์ที่ไหนยิงแม่งเลย
เฮ้ยใครยิง นะพี่
กูยิงกูยิงกูยิง
คิดนะ มันอยู่ตรงไหน
แป๊บนึงพี่ละอันนี้ของพี่
บ้านสุขสันต์บ้านสุขสันต์แตกแตกว้าว
อันนี้ของพี่
shop เล็ก shop เล็กอีกตัว shop เล็กอีกตัว
ยิงเลย
ใครอะแคนใครเราใครอะ bandit อะ ไอ้นี่ใครอะ
ตัวตัวอะไรนำหน้าชื่อ
โมโห โมโห
ชื่ออะไรชื่ออะไรตัวเอเปล่า
สอบเล็กอยู่ตรงไหน
shop เล็กอยู่ใน shop อะพี่
เฮ้ย
ยังไม่ออกยังไม่ออก
มันยิงใคร
เฮ้ย
ที่ไหนยิงวะพี่ที่ไหนยิงอะ
พี่รามขอกล้องอันหนึ่งนะ แล้วก็อาหาร
มันออกไปแล้วมันออกแล้ว
พี่รามพี่ราม
ใหญ่
พี่รามมีแม็กสตาร์แหนกให้ผมทั้งสองแม็กไหม
แล้วก็ ดี เอ็ก ใช่ป่ะพี่เอ้ยกล้องอันนี้
กล้องกล้อง
จบจบ
อันหนึ่ง
มายากับเวส
กล้องวัดระยะทิ้งไปแล้วเออ วี เอส
อุ้ยพี่แม่งเข้ามาเยอะเลยว่ะ
กล้องใส่เวส
สโคป
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนคิด
สโคปดรอปไปแล้วนี่พี่
เซิร์ฟเก้าไอ้เหี้ยเข้ามาเต็มเลยอ่ะพี่
กูใกล้ถึงโอ๊กแล้วคิด มึงอยู่เคลียร์ใช่ไหม คิดได้ยินกูบ้าคิด
ได้ยินได้ยินได้ยินเร็วๆเลยเหี้ย
มันอยู่ไหนละ
ช็อปเล็กอะพี่ชื่อมันยังอยู่อยู่เลยที่สิบอะที่สิบ แคนแดงมันเข้ามาแล้วล่ะผมยิงแตกไปสองตัว
เซิร์ฟคนที่เยอะที่สุดใช่ป่ะ
เออเซิร์ฟเก้าอะใช่ปะ
เจ็ด
เก้าเฮียเลย
จะไปลอกมันเออเซิร์ฟเจ็ดไอ้เหี้ยเซิร์ฟเจ็ด
เซิร์ฟเก้ากูอยู่เนี่ย
อุ้ยใครยิงใครยิง
ยิงใส่หัว
คุยแล้วเรา
มันอยู่ไหนละ
คุยแล้วเราคุยแล้วเราอุ้ยโดนโดน สัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ บ้านสุขสันต์นี่บ้านสุขสันต์ บ้านสุขสันต์นะบ้านสุขสันต์
หน่วยชาร์จกำลัง
บ้านสุด
มีอะไรมีอะไรอีกพี่ราม
ไป
เอ็ม หนึ่งด้วยบ้านสุขสันต์ เอ็ม หนึ่ง
เพื่อนเขาว่าพี่
หน่วยชาร์จกำลังไป เคียววิวโอ้โหตามกันเยอะ
เดี๋ยวไปช่วยคิดรอแป๊บไม่ต้องเสียใจ
ไม่ไหวแล้วเหี้ยเร็วๆ
เราจะทำการตัดคลิปนะครับไม่ไหว
ไม่ใช่แล้วหรอก